าย เพราะจะกลายว่าเป็น เอาน้ำมาสอนปลาไปเสีย อันความดีต่างๆที่อ้างมานี้ เป็นเพียงชั้นโลกีย์ ยังวนเวียนอยู่ในโลก มีเกิดแก่เจ็บตาย สุขบ้างทุกข์บ้าง หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกระแสของโลก ฉะนั้นถ้าใครต้องการจะพ้นวงเวียนมุ่งสู่โลกบุตรธรรมอันเป็นดินแดนเกษม พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า ซึ่งเมื่อสรุป ก็กล่าวอยู่ตรงที่ตัดอยากเสียได้อย่างเดียวเท่านั้น ก็สิ้นสุด เพราะ ตัณหาขโยสัพพะทุกขชินาติ เมื่อหมดอยากทุกข์อื่นๆก็พลอยหมดไปด้วย แต่ว่าการละความอยากนับว่ายากอย่างยิ่ง เนื่องจากคนเรามี ปกติอยู่ในความอยาก ซึ่ง มีทั้งอยากในสิ่งที่ตัวเองชอบ จะเห็นได้ว่าทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนเราเป็นประจำทุกวันนี้ล้วนเกิดจากความอยากทั้งสิ้น ใครอยากมากก็ทุกข์มาก ใครอยากน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าหมดอยากก็ไม่ทุกข์เลย แต่วิสัยปุถุชนจะให้พ้นอยากก็เห็นยากสักหน่อย เอาเป็นว่า อย่าให้ผิดที่ผิดธรรม วินัยผิดกฎหมายบ้านเมืองก็นับว่าใช้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ควรพยายามลดความอยากลงทีละน้อย จนกว่าจะหมดไปในที่สุด เพื่อบรรลุถึงขั้นสูงสุดในพระธรรมเทศนา สรุปความ ความจนทุกชนิดไม่ว่าจนเพราะไม่มีหรือจนเพราะมีไม่พอตลอดถึงจนความดีล้วนแล้วเป็นทุกข์ทั้งสิ้น เหตุนี้ ผู้หวังสุขจึงควรหาทางป้องกันอย่าให้เกิดความจนขึ้นได้ หรือเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็รีบหาวิธีกำจัดเสีย อย่าปล่อยไปตามยถากรรม เมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้ เชื่อว่าได้อาศัยอยู่ในโลกนี้อย่างสุขสำราญ ดังเทศนาบรรหารที่ได้วิสัชนามานี้ ด้วยประการเช่นนี้ เทศนาวสาเน ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งบุญกุศล คือทานศีลภาวนา ที่อาตมาได้บำเพ็ญมาตลอดตั้งแต่ต้นจนอวสาน จงมารวมกันเป็นตบะเดชะป้องกันรักษาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้พากันอยู่ เป็นสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอเจริญด้วย จตุรพินิพรชัยทั้งสี่ประการ พร้อมทั้งปฏิภาณสมภารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิต สถิตมั่นอยู่ในสัทธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือ มรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ อาตมาได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ก็ ฟัง พระท่านพระใหม่ท่านเทศน์โยมก็ คงเข้าใจว่า ทีนี้ <coughs> อาตมาก็จะ มอบหน้าที่ ให้กับพระอาจารย์จำลองซึ่งเป็นพระที่สอน ปริยัติธรรมที่วัดใหม่และเป็นพระที่สอนที่โรงเรียนด้วยให้ท่านสรุปนะให้ญาติโยมได้ฟังขอ อาราธนา ท่านบอกท่านฟังไม่รู้ อาตมาก็ จะสรุปแทนกันแล้วกันนะเป็นตัวแทนของพระ ทุกรูป <coughs> ก็ได้ฟังมาก็ เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์ปัจจุบัน นะคือที่จะทำให้ก็จะประโยชน์ ที่จะทำให้จะประโยชน์ก็คือว่า ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าอุตถานสัมมาทา ถึงด้วยความหมั่น